คุณครูของเราทำการแสดงสี่ภาคนะคะ และตอนนี้น้องคนที่ตีลังกานี่คือ เป็นครูบรรจุมาใหม่นะคะ
ขณะนี้ท่านที่ผ่านท่านไปนะครับ
เอกโขนค่ะ เป็นการแสดงให้กับผู้เกษียณทั้ง 8 ท่านของโรงเรียนมีนบุรีนะคะ ศักยภาพของครูโรงเรียนมีนบุรีจ้า ให้ดูค่ะ
ลำดับข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นคุณครูนะครับครูเพชรนะครับ เป็นครูหน้าฏศิลป์ อุ้ย